สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ เต้ยลาตาเลยเต้ยลาแล้วเออ บ่ได้เอาโทรศัพท์ขึ้นไปถึงหานน้ำพี่น้อง แล้วบ่ได้ถ่ายถึงๆลงมาถ่ายตารางใช่ละกล้องไหนล่ะ โอ้นี่ไง ขอบคุณครับ ขอบคุณความฮักความแพงมื้อนี้ อันนี้ก็จะเป็นขอบคุณ ใครนี่น้องวิ ก็ พี่หมี ก็ พี่วันนะครับแล้วก็ แม่วันพร้อมนะครับแม่วันมาให้ช่วงลำสิ่งนะครับ แม่วันนะครับช่วงลำสิ่งแม่วันเฮามาให้กำลังใจพร้อมกับหน้าหาหน้าเวทีมื้อนี้ น้องแมวนะครับน้องแมวน้องวันอีกผู้หนึ่งนะครับ <laughs> ตั้งแต่สมุทรสาคร นะครับมาให้กำลังใจกันพร้อมทั้งแม่ แม่รัตดานะครับ ให้กำลังใจกันมื้อนี้ขอบคุณหลายๆนะครับ พี่กุ้งเด้อพี่กุ้งเด้อบ่เห็นเลยพี่กุ้ง พี่กุ้งไม่เห็นเลย ไม่เห็นเลยพี่กุ้งนะ ขอหน่อย พี่กุ้งนะไม่เห็นเลย กุ้งบอกว่ามาอยู่หน้าห้างแต่ว่าไม่เห็นเลย เออไม่ยังไงล่ะ <laughs> เออเอาเออเอาเอา โอ้จีบให้อายแน่
สวัสดีครับพี่เอกเขมครับ
ครับ
พี่เอกผู้มีน้ำใจ
สวัสดีครับป๋ามดครับ
งาม เอ่อช่วยค่าอ่า
<laughs>
ค่าโรงแรมสายใหญ่ดวงบอ้ล
โอ ยไม่ใช่มันพัก
ได้ค่าไฟโอ้สุดยอดเนี่ยน้ำใจ
พักมันก็ต้องพักมันก็ต้องจ่าย
น้ำใจอันอันอันประเสริฐนี้ก็ขอให้กลับไปหมื่นเท่าพันเท่าล้านเท่าขอบคุณมากพี่เอกเขมครับสวัสดีครับ
โอ้ยครับขอบคุณครับขอบคุณป๋ามดครับขอบคุณป๋ามดครับขอบคุณ
พี่เอกเขมครับมีน้ำใจคนอยู่แล้วครับผมสวัสดีครับ
ต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟ พอดีลักเฮ็ดมาไล่อันคล้องให้น้องสุพี่น้อง เพื่อนเลยยางมาขอบคุณอีกป๋ามดนะครับ จ่ายค่าน้ำค่าไฟเพิ่น ครับ ช่วยค่าน้ำค่าไฟเพิ่น นั่งเก้าอี้ก็นั่งบ่ได้ของมันเต็ม <laughs> โอ้เป็นหิวหิวเข่าเด้อบานนี่
ภาษาเนาะภาษาดิได้อย่าง
เดี๋ยวถอดชุดแล้วเปลี่ยนชุดแล้วเดี๋ยวจังสิพาเลาะออกข้างนอกพี่น้องนะครับ เดี๋ยวค่อยเลาะออกข้างนอก
นี่ก็ยังยาก
เออที่ถามมึงอยู่ไหนอย่างบุรีได้ไหม
หิวเข่าไหม
สาธุแต่ขันหาใบ
เก็บข้าวเก็บของ
เร็วเร็ว
แต่ละเสือในไปเสือละ
เร็วคนเลยได้นี่
เสือในเอามาให้ใส่เนี่ย
โอ้ย
เอามา เขาใส่ยังไงวะ ห้องผู้ใดเนี่ย
คนคนนี้ปวง
ฮะ
ที่ปวงให้แดนเซอร์มันก็เลยมาใส่
ยายปวงเอาให้แดนเซอร์ เอาคือเดี๋ยวมาให้ เขาใส่ยังไงอ่ะ
โอเคเลย
อุ้ยคือขาด
ไม่ ไม่ได้ขาดมันก็
มันไม่เป็นตะอยู่ เดี๋ยวมือเหนียวแค่มือขาวโอ้โห
บ่ให้เบิ่งดอกใส่แล้ว เอ้ยเกงก่อน ใส่ตุ้งเกงก่อน เก็บของพี่น้อง แล้วล่ะพี่น้อง เก็บของแล้วแล้ว
เอาไอ้คือว่าเอาแล้วไว้แค่
แล้วแล้วไม่ผู้เก็บให้
ไอ้แล้ว
แล้วแล้ว เหลือแต่เอาไป ไว้โหลด ล้างรถเดี๋ยวล็อกบ่บ่เดี๋ยวล็อก อันนี้
ยังมาแซงได้บ่
อันนี้เอาใส่หน้ารถ
อ้าว
ได้ละกุญแจ
ซีดแล้ว
เอาอีกรอบนึงก็ได้ ขอบคุณพี่น้องปองปายสู่คูสู่คน โอ้ยหอมบอกทุเรียนด้วยเนาะ
ว่าจะมาหอม
ฮะ หอมอีหลี มันหิวเข่าว
หอมอีหลี
อีหลีเคยกินข้าวดึกไหม เวลากินข้าวได้นี่
ทอดพัดลมมา
มีบ่มีซอยจูบ่
เดี๋ยวประเดี๋ยวไม่ได้
โอ้เจียวปลาแดกไปนะโอ้เป็นตะพิษกันสามปี โอ้แล้วใจว่าเจียวปลาแดกมีอยู่คนนะพี่น้อง ว่าเป็นตะเกียดให้กันสามปีนะ
คนดีโต
จากฝั่งฟ้า ก็ปล่อยทางอีสาน
เมียเนี่ย
คิดว่าตาหวาน
โอ้
จะไม่ได้เสียงแบบนี้วะ
โอ้ เดชูยูคือวางซานโอ้ยปิดไฟใส่กันพี่น้อง เกือบเขาไปแซ่ละบัน ปฏิภาพพี่น้องรอบ้านในรออยู่
เชือกกระป๋อระวังวัวตาม โอ้ย
ไปเลาะข้างนอกก่อน อ๋อสวัสดีผู้สาว
สวัสดีค่ะ
เห็นคู่มือว่าแม่นสิจีบบ่ล่ะบ่พี่น้องนี่ เข้ากล้องคู่มือเอาโลด
สวัสดีค่ะ
คนสวย
ไปแล้วนะคะ
ครับเดินทางปลอดภัยครับ อีก ยังมาแล้วติเดี๋ยวนี้ ฮะ ไม่คือหลายมือแท้ ฮะ บ่ถามมาเด้ถามซื่อๆเพราะเป็นพิธี บ่เคยคิดว่าสิถามมันเด้ ปามดไปนอนไหนวันนี้ แถวแถวนี้ใช่ไหม สวัสดีน้องฟุ้ย
ดีค่ะป๊าป๊าสวยแล้ว
เอาสายตาไหม
พอ
ว่างไหนล่ะ
ข่อย ยืนมานี่ออกไปเตยฉากแรกประมาณสองชั่วโมงมันบอก
อ่า
ออกไปเตยเสร็จแล้วปั๊บ เขามา นั่งซับหน้ากินน้ำได้สองอึเล่นขึ้นไปขึ้นพญาลำเพิ่น
อ่า อ่าอ่า
ไอ้ไปขึ้นสารคามลำเพิ่นก็คือเว้นจากอันนั้นแค่สองเพลง ขึ้น สารคามลำเพิ่นแล้วก็ยืนพญาลำเพิ่นน้ำพอ ยืนน้ำพอเสร็จแล้วปึ๊บ ลงมามีเวลาเปลี่ยนชุดเพลงหนึ่งขึ้นสายตาอ่านกิน
<laughs> เออเออเออ เออเออ
พักอีกหน่อยหนึ่งขึ้นโลโซโบลัก
เออเออเออ
พักน้อยหนึ่ง
ดีตัวดีแสดง
ขึ้นฉาก ขึ้นฉากขึ้นฉากแล้วแล้วยืนย่าหัวเตยแล้วบรินังเลยเสร็จ
อันนี้ไว้นานลูก
ดีเนาะ
ไม่ยังอีก
จ้า ปันกันขึ้นแม่ฟัง
กันเครื่องสมองเครื่องเห็นมีนมวะ
ฮะ
มีนมวะ
เอาเก็บเงินเฮ็ดเงินเก็บเงินอยู่นี่สามปีเลย
เห็นนมเนี่ย
แมน ฮะ กุญแจดิ เดี๋ยวกันเนี่ยเอาไปน้ำรถละ เอาไปโยนไปนารถหั่นละ เก็บไว้ไว้เนี่ยเอก เก็บไว้ไว้เนี่ยเอก เอกเก็บไว้ไว้เนี่ยเอก
เก่งเด้อเมื่อยเลย
เก็บไว้ไว้เนี่ยเอก ฟังทางนี้แม่นบ่ละไส้พี่น้อง
ครับผมยังนี่ไอ้ฟังท่านนี่ให้เป็นจังซี่
ฮะ เว้ย เก็บเงินสามปีพุ่นนี่เพื่อสิ่งนี้
โอ้จับสามปีไอ้เฮ็ดสามปีได้สิ่งนี้
<laughs> กันหาปีที่ได้ไงกว่านี้
อ่าให้บายได้บ่ครับนี่
ได้ครับ
ให้บายน้ำเนี่ยครับ
อ๋อ
เอา
อ๋อ
ม
โอ้ยีคือเสียวแต่จับเจ้าของก็เสียวเด้อ เฮ้ย
ไอ้คือเฮ็ดคือครับ
ลืมแหม
อีหยังแม่
เนี่ยลืม
โอ้ยจนเขาเตยล่ามาศูนย์เนี่ย
ช่วงจะโมง
ช่วงตั้งแต่บ่ทันแต่งโตพุ่น
ห้าโมงแรง
เอาใส่กล่องให้แน่แม่
อ๋ออ๋อ
ครับใส่กล่องรถครับ นี่เด้แม่โดม แม่โดมอยู่นี่ล่ะ นี่ก็บ่ทันเคลียร์เราอยู่จังหวัดแล้วบ่นี่
ยังยังล่ะ
แม่เงินค่าเต้นนั่นน่ะ รอบที่แล้ว
แม่ส่งไป
โอ้เงินออกแล้วเงินออกแล้วเงินออกแล้ว
ถ้าอันอันรอบไม่นี่ท่านได้คิด
เออล็อกไม่ไม่คิด
เงินออกแล้วเงินออกแล้ว
ไม่บอกพี่น้องหลับมือ
โอ้ดังผุนมายังอ่ะ
อันนี้ค่าเต้นหกร้อย รางวัลน้ำใจ ทิปน้ำใจสองร้อย
อืม
ครับ
เงินออกแล
อันนี้หัว้เมียที่เลือก
ว
ผมว่าใส่มันหนักป่ะนี่
ใช่ไหม
ครับผมก็เลยเอาตัวนั้นมาใส่คือเก่าเราก็ใส่ได้อยู่พอได้ใส่ได้อยู่
โอ้
แต่ก็ผมน้ำแม่ไม่แม่จังไดก็แม่
โอ้
โอ้เดี๋ยวแม่แม่
จัง
โอ้
ไป
โอ้
ไปของเจ้าของไปของ
ยัง
จับนมเจ้าของ
เจ้าของเสียวเองไหม
โอ้
ให้แม่ใส่เก็บเต้น
อีหยังแม่ว่าหยังก่อน
ใช่ไหม
โอ้โอ้ โอ้มาโอ้
โอ้ยหากินเลย
ยังไม่บีบแม่
ค่อยๆเก็บแล้วลูกแล้วแม่ไปเก็บของกันได้ก่อน
โอ้ แม่จักวีกละเฮาอ่ะ
ยังพ่อหลักหลัก
จักจักวีกละ
หลักมีแต่ไหนเสร็จ วันเดียวค่อยรวมลงเทพ
โอเค โอเคโอเค
เดี๋ยวเราหนูอยากจับนมหนูจับนมได้ไหม
นี่ยัง โอ้โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยอย่าบีบแห้งปันนี่
เอา
มันเจ็บ
อุ้ยมันเหมือนอยู่เด้นะ
โอ้ยเห็นแห้งมันจีแตกพอละ
อุ้ยหนูอยากได้
โว้ยสิศูนย์ เออถือสีว่าฉัน
ของใครอ่ะ
ของไอ้หมู โอ้ยโอ้ย
เปลี่ยนไป เปลี่ยนไป
ไปสิ
อืม
ไป
เร็วเร็ว
เดี๋ยว
ท่านทาแล้ว
หมดพลังอีกเลย
ฮะ
หมดพลังอีก
ไปกินยังมา
กินยัง
ส่งผมนี่บ่ตกเลยตอนนี้
เฮ้ยบ่ตกเลยดิ
โอ้อัน ต้นมีมนต์ใช่เป็นแนวใดก็บ่า แก้ม เป็นแนวใดหนูเขาขึ้นหนีเบิดละล่ะ ข้ายังอยู่
มาให้แล้ว
โอ้ย
นี่ยังอ่ะโอ้ย
แม่อ่ะสวัสดีพี่น้องครับพระเอกต้นวิมลแพง
นี่ยังไหนโอ้ย ไว้ไปทางผมลูก
เก็บเงินอวยมาแล้วเก็บเงินสามปี
ไว้แล้วบ่
แมน สามปีได้นี่ สามสวัสดีครับ
เก็บเงินสามปีจังได้สำเนียบบ่
แมนเลยทำนี้ถ้าห้าปีที่ไงก็นี่
คือสิมักเนาะอมนชัย
ปิดจุกปิดจุกไว้
อมนชัย
ปิดจุกไว้
คือสิมักเนาะพวกนั้นพี่น้อง
มันจิ อ๋อ
เอาไอ้
โอ้ยจับนมเจ้าของกระเสียว
ลูกนายก่อนโอ้ย
อ๋อ
โอ้ย
ลองมึงบอ เอาเร็วๆเนี่ยเปียงคนที่ปิดไฟนี้ปลาแล้วแม่
พี่กับพี่รถ
โอ้
โอ้ย
คือถิ่มแห้งแท้ ถุงเท่ากับบ้านถอดอยู่คุณ
เฮ็ดเฮียใส่
ที่ละไปสั่งก็มู
ขากันทั้ง ไปแล้วเหรอเนี่ยผู้ใด
นี่ยังก่อบ่ะคือจมแท้
มักง่ายๆเนี่ย
โอ้เขาเขา
ถอดเลยถอดเลย
เขาถาวปลั๊กไฟจน
โอ้ยปาดโถปาดปาด
ถอดเลยเก็บเก็บ
เขาถาวปลั๊กไฟ
เอาว่ามัน
อุ้ย แก้ม
ยังอีกละ
เอามือมาจุ่มเล่นแน่นี่
อุ้ยไอ้ก็เริ่มมังกรได้ไปยังอ่ะ
<laughs>
ว่าสิบอกน้องให้ ง่ายเนาะ
ให้อายหยอกแน่
ว้า
ไปน้ำรถทั่วดิ
จ้า
อืมคือหมักเนาะทั่วเนาะ คือจิหมักแห้งเนาะทั่วนี่เนาะ
โอ้ยบ่ได้มาคืออ้ายดอก
โอ้ <laughs> โอ้ผ่านไปผ่านมาหลายรอบกลับมาว่าละใส่ยังบ่ทันแล้วอยู่น้อง มันเป็นแนวไหนก็บ้า
เอาสุดได้
โอ้
มันเปียก มันเปียกแห้ง
อืม
อันผู้เพิ่นเก็บให้เพิ่นว่าอย่าเล็งมันต้องเล็งดอกเพิ่นว่าค่อยๆเป่าค่อยๆอันนี้ไป
เพิ่นบอกทางอ้อม
เพิ่นบอกท้องอ้อมบ่
แม่นนี่ล่ะเพิ่นเอิ้นว่าเล็ง
บ่เพิ่นเว้าแล้วเพิ่นอ้อมพร้อมไหม
เออ เพิ่นบอกนี่ล่ะเพิ่นเล็งไอ้หมูไปใช้ละหมู เอาล่ะพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อน นะครับ บ่ได้ไปถ่ายแท้ดอกเขาเจ้าหนีเบิดละนะครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามขอบคุณความฮักความแพงจากทุกหม่องทุกบอน นะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้แน่ก็แล้วกันครับนะครับสำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านทุกคนครับพี่น้องอย่าเจ็บอย่าจนครับพบกันคลิปต่อไปครับพี่น้องสวัสดีครับ อย่าลืมนะพี่น้องนะครับมื้ออื่นพ้อกัน ลำลูกกาครับนะครับลำลูกกาคลองสิบเอ็ดนะครับพร้อมกับศิลปินรับเชิญนะพร้อมนะครับดารารับเชิญนะครับที่เป็นผู้ใดนั่นพี่น้องติดตามนะครับพรุ่งนี้นะครับแล้วก็มีไลฟ์สดพร้อมซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าชมกันได้นะครับพี่น้องบืนพอกันครับไปแล้วครับสวัสดีครับ